สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ผมจะมา สรุปเลขคำนวณล่างให้ชมกันนะครับ แต่ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่มีใครจะรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไร เลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตรโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าหากชอบแนวทางแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สูตรหวยไทยฟรีโชคดีครับ ไปเรามาเริ่มสรุป ดูนะครับ ว่าตัวไหนจะมันน่าจะมานะครับในงวดนี้ เริ่ม เลขล่าง ผมจะขอวัดดวงมาที่สูตรแต้มล่างนะครับเป็นสูตรยืน ถ้าแต้มหลุด ก็คือหลุดหมดเลยนะครับ วัดดวงมาที่สูตรแต้ม หาสูตรใดสูตรหนึ่งเป็นสูตรยืนใน มันจึงจะได้ตัวนะครับ เดี๋ยวผมไปใช้สูตร สำรองตัวนี้ไว้ด้วยนะ อันนี้มาใหม่แล้วดูสูตรเก่าเป็นหลัก แต้ม9เนาะเผื่อ หนึ่งไม่มาสำรองนะ แต้ม9 0 9 1 8 2 7 3 6 4 5เหล่านี้ล้วนเป็น แต้ม9นั่นแต้ม9 2 5 6 7 8 0 1 5 8 9 แต้ม9เด่นก็คือ เด่นตามเลขเด่นคือ2ชุดนี้นะครับ สรุป EP 10 EP 10 10แต้มล่างนะ EP 10มี10แต้มล่าง0นะฮะ0 8 5 9แต้มล่าง อะไรบวกกันแล้วต้องมี0 8 5 9อันนี้เป็น ตัวเด่นเนาะ ในล่าง2สูตร2 5 6 7 8เน้นล่าง2 5 6 7 8เอา บวก กับ0 1 5 8 9 0 1 5 8 9 EP 11โต๊ด2ตัวล่างโต๊ด2ตัวล่างเดี๋ยวจะเพิ่ม ใหม่หนึ่งสูตรนะครับโต๊ด2ตัวล่าง สูตร B สูตรที่3และสูตรที่3คือสูตรนี้นะครับ4ค่อยหาต่อ สูตรที่3 8 9 0 1 2 3 4 B 3 8 9 0 1 2 3 4 5เมื่อเอามาชนก็จะได้2 4 8 2 4 8 6 7ไม่ชนนะ6 7ไม่ชน ชน8 2 4 8 2 4ประชาชนที่ ให้เด่นที่8 2 4 3ชุดเนาะ2 4 2 8 2 4 2 8 4 8เบิ้ล2 2 4 4 8 8แต้มล่าง0 5แต้มล่าง0 5 8 9 0 5 8 9ตัวเดียวเนาะ 5 8 9 EP 11 เด่นล่างตูด อันนี้จะเป็น ตูด เป็นสูตรตูด เด่นชุดเดียว28หรือ82นั่นเอง จับตามแต้มก็จะเหลืออยู่ชุดเดียว แค่2นะครับ EP 12 นี่2เป็น สูตรตรง นี่2เป็นสูตรตรง สูตร A นะ ตรง A นะ ตรง A ก็ได้ ลองเป็นสูตรตรง A แต้มล่างคือ เด่น08รอง59ตัวรองคือแต้ม5และแต้ม9แล้วกันนะ ลองแต้ม5และ9แต้มเด่นคือ8กับ0เด่นคือ8กับ0 7 7 1แต้ม8 7 1 7 3 7 1 7 3แต้ม8 4 4 3 5แต้ม8 4 4 3 5แต้ม8 8 5 9แต้ม9ก็คือ4 5 4 5แต้ม9เด่น แต้ม8 5แต้ม9ตรง มาดู EP ที่13 EP ที่13ตรง B ตรงสูตร B นะ ข้างล่าง8 5 9 ล่าง9แต้มเด่น คือ0กับ8 0ก็คือ19 35แต้มเด่น8 0แล้วก็55แต้มรอง คือ32 41 45 32 41 45เด่น สำหรับ EP 13สุดตรงสุด B ตามแต้มนะครับ EP 14ตรง C แต้มล่าง8 5 9แต้ม5แต้ม9ไม่มีเนาะ แต้ม8และ0 8คือ80แต้มเด่นคือ62กับ82 62และ82หัวรองแต้ม5กับแต้ม9 87ลอง ตามแต้มนี่คือวัดดวงเลยนะครับ ถ้าแต้มหลุดคือ ไม่มาสัก EP เลยนะครับที่วงกลมไว้แบบนี้ ถ้าแต้มหลุดในวงกลมจะไม่มีนะครับให้พิจารณานอกวงกลมนะใครชอบ สูตรไหน ถ้าไม่ชอบสูตรแต้มก็ให้เลือกนอกวงกลมนะครับ แต้มหลุด ก็คือหลุดหมดเลยนะครับถ้าแต้มเข้า2ตัวล่างมันจะต้องมี ภายใน สัก EP ต้องมีนะ ไม่น่าหลุดสักสูตรมันต้องมีสักสูตรที่เข้านะ ถ้าแต้มเข้า ล่างมีชนเด่นสุดคือ 2ชน2ชุด พวกนี้มันชนเด่นอยู่แล้วนะครับ ชนเด่นแต่ละ สูตร ที่มันชนกันอีกแสดงว่ามันเด่นเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง มันเด่นเพิ่มมากขึ้นอีก ปกติมันก็เด่นอยู่แล้วแต่ละ EP นี่ไง แต้มเด่น แต้ม0แต้ม8ที่ชนเด่น อันนี้ก็เด่น ทุกตัวนี่คือเด่นหมดนะครับที่มันชนกันมันก็เด่น เพิ่มมากขึ้นนั่นเองเด่นสุดนั่นเอง ตัวนี้เด่นรอง ตัวรองชนก็เลยเรียกว่าเด่นรองนั่น ตัวรองชน ตัวรองดันชน สรุปล่าง สรุปล่าง ชุดวัดดวงแล้วกันนะ ดวงตามแต้มนะครับ ผมเตือนถ้าแต้มหลุดเข้าหลุดหมดเลยนะครับนี่ถ้าแต้มเข้า มีลุ้นนะครับ ชน กันเบิ้ลนะ ถ้าเบิ้ลมาคือตัวนี้นะ น่าจะเด่นสุด แต้ม8กับแต้ม0กับแต้ม8เป็นแต้มเด่นนะอันนี้มันเป็นรอง ชุดวัดดวง ดิน82รอง35 เด่นสุดเด่นรอง อีกตัวหนึ่ง 4 5ถ้าใครชอบเบิ้ลก็ การเบิ้ลก็ 55นะถ้าเบิ้ลนะ ถ้าเบิ้ลมาน่าจะตัวนี้นะ หรือจะเป็นตัวนี้ 55 กับ 44ทางช่อง สูตรหวยไทยฟรี6 ตุลาคม 2567ค่อนข้างเด่นสุดว่าดวงตามนี้นะครับเด่นรอง อันดับ1อันดับ2อันดับ3อันดับ1ตัวนี้เลย อันดับ2อันดับ3ทางช่อง สูตรหวยไทยฟรี พิจารณาไปตามสูตรเท่านั้น กัน หรือระวังนะ สรุปล่างเลขคำนวณ จากช่องสูตรหวยไทยฟรี16 ตุลาคมได้ตามนี้นะครับ ใช้สูตรแต้มล่างเป็นสูตรยืนนั่นก็เด่น8 8 2ก็คือ8 2มี8นั่นเอง35ก็มี5 45ก็มี5ติด นี่คือเรียกว่าเด่นมา1 ถึง 2ตัวเองเรียกเด่น คู่เด่นก็ตามนี้นะครับถ้าไม่ชอบในวงกลมก็เลือกนอกวงกลมได้นะครับ สรุปล่างสำหรับคลิปนี้ก็ได้ตามนี้นะครับชอบชุดไหนก็เลือกชุดนั้นได้ตามใจชอบเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับ ขอให้สมาชิกทุกท่านจงโชคดี ครับ